ห้องเก็บของเฮี้ยน หลังจากที่ตกงานอย่างไม่ทันตั้งตัว เอกที่เป็นคนสู้ชีวิตนั้นเขาไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง พักผ่อนหย่อนใจเติมพลังให้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว เมื่ออะไรต่างๆมันเข้าที่เข้าทาง ก็เลยได้ออกไปหาสมัครงานใหม่ต่อไป วันแรกวันที่สองที่ไปหาสมัครงานนั้น มันกลับไม่มีใครรับเลย แต่เอกก็ยังไม่ยอมแพ้ เดินหน้าออกหาสมัครงานใหม่ต่อไป จนกระทั่งประสบผลสำเร็จ เขาไปได้งานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ที่เคยได้ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะเข้าไปทำ เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ได้ทำนั้น มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาต้องการนัก เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่พนักงานเริ่มต้นเท่านั้น แต่เอกก็ไม่ได้อะไรมากมาย งานมันหายากอยู่แล้ว ตำแหน่งอะไรก็เอาไว้ก่อน วันแรกของการได้ไปทำงาน เอกก็แต่งตัวอย่างหล่อเข้าบริษัท จนใครต่อใครต่างพากันมอง ยังกับว่าได้เห็นดาราก็ไม่ปาน เขาถึงกับเขินเพราะไม่เคยได้มีโมเมนต์แบบนี้มาก่อนนั่นเอง แต่พอได้เริ่มงานจริงๆมันกลับผิดคาดมากๆครับ เมื่อเอกถูกหัวหน้าใช้ให้เขาไปประจำการอยู่ที่ห้องเก็บของด้านหลัง ตอนนั้นมันเป็นวันปิดสินค้าพอดี พนักงานคนเก่าเพิ่งจะลาออกไป เขาก็เลยรับเอกเข้ามาทำงานแทนที่ พนักงานหลายคนต่างอวยพรให้เขาโชคดีมีชีวิตรอดกลับมาล่ะ เอกได้แต่ทำหน้างงว่ามันอะไรกัน ทำไมถึงได้พาคนอวยพรอะไรแบบนี้ แค่เข้าไปทำงานในห้องเก็บของ ทำไมถึงต้องอวยพรให้โชคดี เอกเป็นคนรุ่นใหม่ที่มั่นใจในฝีมือของตัวเอง ไม่ได้อะไรกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตน เขาเดินเข้าไปในห้องเก็บของที่ว่า ซึ่งมันจะอยู่ด้านหลัง และเพียงแค่เปิดประตูเข้าไปเท่านั้น กลิ่นเหม็นอับก็ลอยออกมาปะทะจมูกเขาอย่างจัง ยังกับว่าห้องนี้ไม่เคยได้ถูกใช้มาก่อน ทำไมมันถึงได้อับขนาดนั้น เขารีบเอื้อมมือไปเปิดไฟในห้องให้สว่างขึ้นมาตามที่หัวหน้าได้บอก แล้วพอได้ก้าวขาเข้าไปในห้องนั้น มันกลับได้มีสายลมพัดมาปะทะตัวจนรู้สึกขนลุก จะว่าหนาวก็ไม่น่าจะใช่ เอกรู้สึกแปลกๆกับห้องนี้เหลือเกิน มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างรออยู่ ทั้งๆที่จากที่ได้เห็นนั้นมันไม่น่าจะมีแอร์อยู่ในห้องนี้ แต่ทำไมถึงรู้สึกเย็นๆได้ เอกไม่อยากที่จะอยู่ในห้องนี้นาน จึงได้รีบเดินไปเช็คของตามที่หัวหน้าได้บอก เขาเดินเข้าไปในห้องเช็คของตามลิสต์ในมือไปเรื่อย ล็อตแรกผ่านไปได้มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ จนกำลังจะเดินไปที่ล็อตที่สอง คราวนี้เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครกำลังเดินตามหลังมาด้วย จนต้องหันหลังกลับไปดู เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรไม่มีใครเลยสักคนเดียว แถมจมูกกลับได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงบางๆลอยเข้ามาปะทะจมูกอีกด้วย ปฏิกิริยาทางร่างกายมันก็ตอบสนองออกไปในทันที ขนบนตัวลุกขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่เห็นจะมีใคร แต่เอกกลับคิดว่ามันไม่ปกติแน่ จึงได้แต่พูดในใจออกไป ผมแค่มาทำงานไม่ได้มารบกวนอะไรต่างคนต่างอยู่เถอะ ผมไม่อยากที่จะเปลี่ยนงานใหม่งานมันยิ่งหายากอยู่เงินก็ยิ่งไม่มี เขาพูดบอกไปแค่นั้นครับแล้วก็เดินทำงานต่อไป และมันก็ดูเหมือนว่าใครอีกคน ที่ไม่มีตัวตนที่อยู่ในห้องนี้จะยอมฟังในสิ่งที่เขาได้พูดบอกออกไป เหตุการณ์ทุกอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย จนกระทั่งเขาได้ทำงานตามที่หัวหน้าสั่งจนเสร็จเรียบร้อย จึงได้รีบสาวเท้าก้าวยาวๆเพื่อจะออกไปจากห้องนี้ เดินไปจนจะถึงรถแรกหน้าประตูอยู่แล้ว จู่ๆไฟในห้องที่เปิดสว่างอยู่มันกลับกระพริบกระพริบทำท่าจะดับ มันก็ยิ่งทำให้เอกอยากจะออกจากห้องนี้ให้เร็วกว่าเดิม เพียงแต่ว่าสายตาที่จับจ้องไปที่หน้าประตูทางออกในตอนนี้ เขากลับได้เห็นเงาอะไรบางอย่างดำๆคล้ายกับคนยืนขวางหน้าประตูอยู่ เอกรู้ได้ในทันทีว่าเงาดำๆที่ได้เห็นนี้ต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ในจะไฟกระพริบกระพริบอย่างกับในหนังผีอีก ใครไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ ในระหว่างที่เอกคิดว่าจะยังไงดี วิ่งออกไปจากห้อง หรือว่าจะเจรจากับเขาคนนั้นอีกครั้ง ไฟในห้องที่กระพริบกระพริบมันกลับได้ดับพรึบลงจนมืดไปหมด เอกได้แต่ยืนนิ่งอยู่ในใจ เริ่มคิดไปต่างๆนานา สุดท้ายก็เลยคิดไปถึงพ่อแม่บอกท่านให้ช่วยลูกด้วยเถิด คนที่ไฟมันจะสว่างพรึบขึ้นมา แต่ภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้เขาแทบจะช็อกเสียให้ได้ เพราะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดเหมือนอย่างพนักงานในบริษัทแห่งนี้แล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นยืนยิ้มให้กับเขาอยู่หน้าประตู ก่อนที่จะหายไปต่อหน้าต่อตา พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เอกก็ตัดสินใจวิ่งหน้าตั้งออกจากห้องนั้นไปอย่างไม่คิดชีวิต ไม่ได้หันหลังกลับไปมองด้วยซ้ำว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่า พนักงานหลายคนที่พากันลุ้นว่าเอกจะมีสภาพยังไง หลังจากที่ได้เข้าไปในห้องนั้น พอได้เห็นสีหน้าที่แตกตื่นของเขา ต่างก็พากันรีบรุมเข้ามาถามว่า เจออะไรบ้างเจอผีผู้หญิงใช่ไหม เอกก็ถึงกับมองหน้าพนักงานคนที่พูดว่ารู้ได้ยังไง เขายังไม่ทันได้บอกด้วยซ้ำว่าตัวเองเจออะไรมา จนได้คิดว่าที่ทุกคนมองหน้าเขาและก็อวยพรให้โชคดีมันอย่างนี้นี่เอง ทุกคนคงจะรู้ว่าในห้องนั้นมันมีอะไรอย่างแน่นอน หลังจากที่เขาได้ตั้งสติได้แล้ว เอกก็เลยเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอมาในห้องนั้นให้กับทุกคนได้ฟัง พนักงานทุกคนก็ฟังอย่างตั้งใจ และไม่มีใครแปลกใจในสิ่งที่เอกได้เจอ ก่อนที่พี่คนหนึ่งที่ดูแก่ๆหน่อยจะเล่าอะไรบางอย่างให้เขาฟังว่า วิญญาณของผู้หญิงในห้องนั้น ที่จริงเธอก็เคยเป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทของเรานี่แหละ เธอเป็นพนักงานดูแลในห้องเก็บของด้านหลัง เพียงแต่ว่าช่วงนั้นชีวิตครอบครัวของเธอ มันมีปัญหากับสามี สามีที่เคยรักนักรักหนากับนอกใจไปมีผู้หญิงอื่น มันก็เลยทำให้เธอเครียดหนัก ถ้าตัวคนเดียวก็ยังพอว่าที่จะถูกผัวทิ้ง แต่ว่านี่เธอดันตั้งท้องกำลังมีลูกกับสามีเร็วๆ ก็เลยได้เครียดหนักตัดสินใจอยู่นานว่าจะเอายังไงดี สุดท้ายก็เลยไปซื้อยามาขับเลือดออก เพื่อที่จะทำแท้งลูกในท้อง เพียงแต่ว่ากินยาเท่าไหร่ มันกลับไม่เป็นผลอย่างที่เธอได้ใจหวัง ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยังมาทำงานตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในระหว่างที่เธอเข้าไปเช็คของในห้องเก็บของห้องนั้น เธอกลับเกิดอาการตกเลือดออกมาเต็มพื้น ด้วยความที่เธออยู่ในห้องนั้นคนเดียว ก็เลยไม่มีใครเห็น เพราะว่าเธอได้เสียเลือดมากเกินไปนั่นเอง เธอก็เลยเกิดอาการตกเลือดจนตาย ว่าที่หัวหน้าแจ้งให้คนเข้าไปตาม เพราะเห็นเธอไม่ออกมาจากห้องนั้นสักที ผู้หญิงคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเราครับ ทีนี้ถ้าวิญญาณของเธอนั้นไม่เฮี้ยน มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรตามมา แต่ว่าพนักงานที่ได้เข้าไปในห้องเก็บของห้องนั้น กลับพากันได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ออกมาเดินทำงานอยู่เป็นประจำ จนพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ก่อนหน้า ก่อนที่เอกจะได้เข้ามาทำงานแทนที่นั้น เขาได้เจอผู้หญิงคนนั้นออกมาหลอกหลอนแทบจะทุกวัน จนอยู่ไม่ได้ต้องลาออกไป เขาได้เห็นวิญญาณของเธอออกมาเดินตามหลังในสภาพที่มีแต่เลือดเต็มตัวเต็มบางขา เห็นไม่บ่อยเข้าใครมันจะทนไหวจริงไหมล่ะครับ เอกได้รู้แบบนั้นก็ได้แต่คิดในใจว่า สวยแล้วกู แล้วจะทำงานที่บริษัทแห่งนี้ได้นานแค่ไหนกัน คืนถูกผีหลอกแบบนี้ทุกวันคงได้ช็อกตายก่อนแน่ แต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นเด็กวัดมาก่อน ก็เลยได้ตัดสินใจไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นไป พร้อมกับบอกกล่าวเธอไปว่า ต่างคนต่างอยู่เถอะ ผมจะทำบุญแบบนี้ไปให้คุณบ่อยๆก็แล้วกัน อย่าออกมาหลอกหลอนผมเลย และก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลเป็นอย่างดีเลยแล้วครับ เพราะทุกครั้งที่เอกได้เข้าไปในห้องนั้น เขาไม่ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย แม้ว่าจะรู้สึกว่ามีคนเดินตามหลังอยู่ก็ตาม แต่เขาก็ไม่เคยได้เห็นได้เจอแบบจ่าๆเหมือนอย่างวันนั้นอีกเลย ก็เลยอยู่ด้วยกันได้นั่นเอง และหลังๆมานั้น เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นอีก มันอาจจะเป็นเพราะว่าเอกนั้นได้ทำบุญไปให้เธอบ่อยๆหรือเปล่า ซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้หรอกครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
เปรตหลวงตาผู้เฝ้าวัด เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับ มันเป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง ที่ได้เจอเจอมาครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนั้น ผมเป็นพนักงานขายยาของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ต้องเอาหนังกลางแปลงออกไปฉายพร้อมกับขายยาไปด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สนุกตื่นเต้น เพราะคืนนี้ต้องนอนที่วัดนั้น คืนนั้นต้องนอนที่วัดนี้ไม่ซ้ำกันสักที่ แล้วบางทีมันก็มีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องขนลุกอยู่เสมอ ดีที่ผมไม่ได้เจอคนเดียวไม่งั้นคงจะแย่แน่ การออกไปฉายหนังขายยาของผมนั้น ต้องออกไปกับคู่หูสองคน ซึ่งคู่หูของผมมันชื่อเก่ง เกิดหลังผมสองปียังไม่มีลูกไม่มีเมียเหมือนกัน คงจะเป็นเพราะการเงินไม่แน่นอนเลยไม่อยากจะมีภาระเพิ่มมั้ง การออกฉายหนัง ก็จะค่อยๆไล่ฉายไปทีละหมู่บ้าน ขี่รถประกาศไปทั่วทั้งหมู่บ้าน มีชาวบ้านพากันสนใจมาหาซื้อยากันมากมาย โดยเฉพาะเด็กๆที่มักจะพากันมาซื้อพวกยาหอมไปอมเพราะมันเย็นชื่นใจดี พวกผู้ใหญ่ก็จะซื้อพวกยาพาราเซตามอล ยาถ่ายพยาธิ ยาสางแมวเป้าไปให้ลูกหลานกิน จะได้กินข้าวกินปลาเก่งๆหน่อย เด็กบางคนกินข้าวยังกับแมวดม พ่อแม่จึงต้องหาเงินมาซื้อยา เพื่อลูกจะได้กินข้าวเยอะขึ้น ผมทำอาชีพนี้กับเจ้าเก่งประมาณสิบปีได้ มีโอกาสได้ไปนอนในวัดนั้นวัดนี้เป็นพันๆวัด ถ้าจะถามว่าเคยได้เจออะไรที่มันน่าตื่นเต้นสยองขวัญไหม ต้องบอกได้เลยว่าเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะมีใครก็ไม่รู้มาดึงแข้งดึงขาในตอนที่นอน ได้ยินเสียงคนเดินมั่งแต่พอลืมตาขึ้นมามองกลับไม่เห็นใคร ทางทางที่เสียงเดินนั้นก็ยังคงดังอยู่แต่มองไม่เห็นเจ้าของเสียงคนเดิน บางทีก็เห็นมานั่งอยู่ที่ปลายเท้าก็มี หลากหลายรูปแบบ บางทีก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ ดีที่ผมกับเจ้าเก่งนั้นไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีอะไรขนาดนั้น เลยทำอาชีพนี้ได้นานหน่อย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พวกผมได้พากันไปเจอเจอมาที่วัดแห่งหนึ่ง จำได้ดีว่าวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ไม่แน่ใจว่าแรมสิบห้าค่ำหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำตอนกลางวันก็ขับรถออกประกาศว่าคืนนี้มีหนังขายยามาทำการฉายที่วัด อย่าลืมชวนลูกชวนหลานมาดู ชาวบ้านโดยเฉพาะเด็กๆนั้นดีใจมากๆจะได้พากันไปดูหนังนั่นเอง คืนนั้นทุกอย่างก็ดำเนินผ่านไปอย่างราบรื่น ขายยาได้มากเกินกว่าที่คาดเอาไว้อีก พอเก็บจอหนังเก็บลำโพงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พวกผมก็พากันเดินขึ้นไปบนศาลาการเปรียญ ที่ได้ขอท่านหลวงตาเจ้าอาวาสเอาไว้เรียบร้อย หลวงตาท่านก็ถามนะว่า นอนกันได้แน่นะโยม ไม่นอนในรถน่าจะดีกว่านะ หรือไม่ก็มานอนบนกุฏิกับหลวงตา ผมก็บอกกับหลวงตาไป นอนในรถมันจะดีกว่านอนบนศาลายังไงหลวงตาแคบก็แคบ ไม่เป็นไรหรอกครับพวกผมนอนที่ไหนก็ได้ไม่ต้องลำบากหลวงตาขนาดนั้นหรอก หลวงตาท่านก็บอกแล้วแต่โยมแล้วกันสะดวกนอนที่ไหนก็เอาเถอะถ้ามั่นใจว่านอนได้ นี่คือคำพูดของหลวงตา แต่ด้วยความที่พวกผมเป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใดอยู่แล้ว ก็พากันหอบเสื่อคนละผืนกับเจ้าเก่ง เดินขึ้นไปนอนบนศาลาการเปรียญ ตอนนั้นประมาณห้าทุ่มได้ ไฟทั้งวัดปิดมืดไปหมดแล้ว ต้องอาศัยแสงไฟจากไฟฉายของตัวเองที่ส่องนำทางเดินขึ้นไปบนศาลา ปูเสื่อได้ก็พากันล้มตัวลงนอนทันที ตอนนั้นผมกำลังเคลิ้มๆจนหลับกึ่งหลับกึ่งตื่น มันดันมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา มันเป็นเสียงหวีดร้องเล็กๆแหลมๆไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไรกันแน่ ผมตัดสินใจลุกขึ้นมานั่ง เจ้าเก่งเองก็เช่นเดียวกัน มันคงจะได้ยินเสียงและก็คงแปลกใจเหมือนกันกับผม ทันใดนั้นเอง เมื่อสายตาเริ่มชินกับความมืด ผมกับเจ้าเก่ง ก็เห็นอะไรบางอย่างเป็นเงาวูบวับไปมาอยู่นอกศาลาการเปรียญ อยากจะทักออกไปแต่ก็ไม่กล้า เพราะพ่อได้เคยสอนเอาไว้ว่า ถ้าเจออะไรกลางค่ำกลางคืนห้ามทักเด็ดขาด ก็ได้แต่พากันค่อยๆย่องออกไปดูให้เห็นกับตาว่ามันคืออะไรกันแน่ เนื่องจากหน้าวัดก็เปิดไฟทิ้งเอาไว้อยู่ แสงมันก็เลยสาดส่องเข้ามาภายในวัด ให้พอได้มองเห็นอะไรได้บ้าง ผมกับเจ้าเก่ง ก็ถึงกับพากันยืนตะลึงตาค้าง กับสิ่งที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกศาลานั่นเอง เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่สูงใหญ่มากๆรูปร่างผอมแห้ง แขนขายาวเก้งก้างพุงรูก้นปอด ลิ้นนี้แลบออกมายาวจนเกือบจะถึงหน้าอก ปากก็เล็กๆแหลมๆ แถมยังส่งเสียงหวีดร้องออกมาอย่างดังไม่หยุด ทันใดนั้นเองเจ้าตัวนั้น มันก็หันมามองพวกผมที่กำลังแอบดูอยู่ จนพวกผมสะดุ้งรีบวิ่งกลับไปนอนที่ที่นอนของตัวเอง เอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เจ้าเก่งเองนั้นมันก็ไม่ต่างกันกับผม ผมเห็นมันนอนตัวสั่นเบาๆไม่ยอมหยุด ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ได้แต่รีบคลุมโปงเอาไว้ เลยไม่รู้ว่าพากันเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหน อาจจะด้วยความเหนื่อยล้าก็ได้มั้ง แต่นอนนอนไป ผมเดินแล้วรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าของคน กำลังเดินขึ้นมาบนศาลาที่พวกผมนอนอยู่ เสียงเดินนั้นมันดังอย่างชัดเจน ผมเลยค่อยพลิกตะแคงหันไปมองให้เห็นว่าใครกันที่เดินขึ้นมาบนศาลาในเวลาดึกดื่นแบบนี้ สายตาก็จับจ้อง ก็เริ่มจะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เฮ้ยนี่มันหลวงตานี่นะ แต่เป็นหลวงตาที่ผมไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานักเพราะเราไม่เคยเห็นนั่นเอง ท่านเดินขึ้นมาบนศาลา ผมก็ได้แต่คิดแปลกใจ หลวงตาท่านนี้ขึ้นมาทำไม แล้วท่านเป็นใครกันเมื่อตอนกลางวันทำไมไม่เห็นเลยล่ะ หลวงตาท่านก็เดินตรงเข้ามาทางพวกผม ก่อนที่ท่านจะเอ่ยปากพูดขึ้นมา โยม โยม ช่วยอะไรหลวงตาหน่อยสิ ช่วยหน่อยนะ ตอนนั้นผมรู้สึกตัวอยู่แล้ว ก็เลยตอบท่านไป เออจะให้ช่วยอะไรเหรอครับหลวงตา ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้มีอะไรให้ช่วยเหลือเหรอครับ โยม โยมช่วยลงมาจากศาลานี้ก่อนได้ไหม แล้วหลวงตาจะบอกว่าให้ช่วยอะไร ตอนนั้นเจ้าเก่ง มันคงได้ยินเสียงผมพูดคุยกับหลวงตาก็เลยตื่นขึ้นมา มันก็ทำหน้าแปลกใจคงจะคิดว่าผมคุยกับใครอยู่ มันได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไร ผมก็หันหน้าไปพูดกับหลวงตาท่านต่อ ได้สิครับเดินนำไปเลยครับหลวงตา แล้ว แล้วหลวงตาชื่ออะไรเหรอครับ จะได้เรียกชื่อถูก อ๋อ หลวงตาชื่อหลวงตาสมนะ จำให้ดีนะอย่าลืมละหลวงตาสม พูดจบท่านก็เดินนำออกไปจากศาลา ผมก็รีบเดินตามท่านไป แต่ดูเหมือนว่าท่านจะเดินเร็วมากๆถึงขนาดที่ผมเดินแทบจะไม่ทัน ผมหันกลับมามองเจ้าเก่ง ก็เห็นมันลุกตามขึ้นมาอย่างงงๆเพราะสีหน้าของมันออกอาการแบบนั้น หลวงตาสมพาผมเดินไปจนถึงหน้าวัดที่มีแสงไฟ แล้วท่านก็หันหน้ามาให้ผมได้เห็นใบหน้าของท่านอย่างชัดเจน ก่อนที่ท่านจะพูดขึ้นมา พรุ่งนี้ถ้าว่าง โยมก็ช่วยทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหลวงตาด้วยนะ อย่าลืมละหลวงตาชื่อหลวงตาสม ผมกำลังงงกับคำพูดของหลวงตา มันอะไรกันเนี่ย ทำไม ทำไมท่านถึงบอกให้ผมไปทำบุญให้ด้วยล่ะ ก่อนที่ผมจะได้สงสัยอะไรไปมากกว่านี้ จู่ๆร่างของท่าน ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนสูงใหญ่เท่ากับต้นตาลได้ ผมถึงกับร้องเฮ้ยขึ้นมาทันที แบบนี้มันตัวเดียวกันกับที่ผมได้เห็นตอนก่อนนอนนี่นะ นี่ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเป็นผีเปรตนะ หลวงตาสมท่านเป็นผีเปรตนั่นเอง เมื่อสมองของผมคิดได้แบบนั้น ก็รีบแหกปากร้องลั่นวัด จนท่านหลวงตาเจ้าอาวาสท่านหลวงพี่ทั้งหลาย ต่างพากันลุกขึ้นมาเปิดไฟมาดูว่าเป็นอะไร ผมลุกลี้ลุกลนวิ่งเข้าไปหาหลวงตาเจ้าอาวาส แล้วเรื่องราวต่างๆที่เจอให้ท่านฟัง พอเล่าจบ เจ้าเก่งมันก็พูดขึ้นมาบ้าง ผมก็นึกว่าพี่ละเมอพูดคนเดียว เพราะผมมองไม่เห็นมีใครเลยตั้งแต่ต้น ผมก็งงอยู่ว่าพี่พูดกับใคร ผมเห็นพี่เดินลงศาลาไปเดินไปหน้าวัด ก็นึกว่าพี่ละเมอเดินมาเอง แถมยังคุยเป็นตุเป็นตะ ก่อนจะแหกปากร้องลั่นว่าผีหลอกผีหลอก ผมก็เลยวิ่งตามพี่มานี่แหละ นี่ก็คืออีกสิ่งที่ผมแปลกใจมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งทั้งที่หลวงตาสม ท่านก็ยืนไม่เห็นจะจะจังๆสักขนาดนั้น แต่เจ้าเก่งมันดันมองไม่เห็นได้ยังไง ก่อนที่หลวงตาเจ้าอาวาส ท่านจะเล่าให้ผมฟังว่า นี่แหละเหตุผลที่หลวงตาถามแล้วถามอีกว่าให้นอนในรถดีกว่า หรือไม่ก็มานอนในกุฏิกับหลวงตา ใครที่ไปนอนในศาลาการเปรียญ หลวงตาสมมักจะออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ เพราะท่านต้องการส่วนบุญ เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากการเป็นเปรตเฝ้าวัดอยู่แบบนี้ แต่เรื่องของเวรกรรมนั้น ไม่มีใครช่วยได้หรอกนอกจากตัวของเราเองต้องช่วยเหลือตัวเอง ตอนที่ท่านบวชเป็นพระนั้นทำบาปมามากเหลือเกิน บวชเป็นพระแต่ไม่เคยทำตัวเป็นพระเลยสักวัน กรรมฐานก็ไม่เคยปฏิบัติ แถมยังเป็นพระแบบฉันเช้าสายเอ็นเพลนอนเย็นพักผ่อน ดึกก็ยังกินอีก ตีห้านับเงินดอกเบี้ยที่ปล่อยให้ชาวบ้านกู้ยืม ไม่เคยทำตัวอยู่ในพระวินัยสักวัน ที่นอนก็นอนที่นอนนุ่มสบายยิ่งกว่าฆราวาสเสียอีก ยิ่งเป็นพระก็ยิ่งสร้างบาปสร้างกรรมได้ง่ายกว่าคนธรรมดาเสียอีก พอตายไป ก็เลยได้มาเกิดเป็นผีเปรตเสวยทุกขเวทนาอยู่แบบนี้ คืนนั้น ผมถึงกับต้องขอนอนกับท่านหลวงตาเจ้าอาวาสเลยล่ะครับ กลัวว่าจะได้เจอกับหลวงตาสมอีกนะสิ พอตื่นเช้าขึ้นมา ผมก็รีบไปหาซื้อขนมต่างๆมาใส่บาตรหลวงตากับหลวงพี่ และก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับหลวงตาสม หวังว่าท่านจะได้หมดสิ้นเวรกรรมเร็วๆแล้วหลวงตาเจ้าอาวาส ก็ได้พาผมกับเจ้าเก่ง เดินไปดูที่โกศเก็บกระดูกของท่าน พร้อมกับรูปถ่ายที่ติดเอาไว้ ซึ่งมันใช่ ใช่คนเดียวกันกับที่ผมได้เห็นเมื่อคืนนี้อย่างชัดเจนเลยล่ะ ไม่รู้อะไรดลใจให้ผม จงมองภาพของหลวงตาสมที่ติดเอาไว้อยู่บนหน้าเจดีย์เก็บกระดูกของท่าน พอมองไปมองมา ผมกลับรู้สึกว่ารูปถ่ายของท่านนั้นยิ้มให้กับผม ไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรืออาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่อยากจะบอกว่าผมเห็นจริงๆเมื่อเห็นแบบนั้นผมก็รีบเดินออกมา กราบลาหลวงตาท่าน พร้อมกับรีบขึ้นรถ ขับไปขายยาที่หมู่บ้านใหม่อีก และนั่นก็คือเหตุการณ์ ที่ผมได้เคยเจอเจอมาจ่าๆจังๆที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวจริงๆครับ ปัจจุบันนี้มันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ไม่รู้ว่าหลวงตาสมท่านจะได้ไปผุดไปเกิดหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่เคยได้กลับไปที่วัดนั้นอีกเลย ก็หวังว่าท่านจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด